สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำนะคะ เป็น Levi's ชั้นรุ่น 501 แล้วก็เป็นเป้าซิปนะคะ มีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีหลายรุ่น มีหลายสีนะคะ ลูกค้าคนไหนชอบสีแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวเป็นรายตัวนะคะ พิเศษนะคะท้ายคลิปเนาะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะคะ คลิปตอนท้ายมีพิเศษนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่ 1 กันเลยนะคะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็เอวเท่าไหร่เนาะเราจะมาดูตัวที่ 1 กันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 10533 นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ 34 วัดจีนได้ 32 นะคะ ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขาอยู่ที่ 9 นะคะ เป็นรุ่น 501 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทั้งตัวกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดของเนื้อผ้าชัดๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องใส่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 501 นะคะ มีกระดุมครบเลยนะคะ 1 2 3 4 5 5 เม็ดนะคะ ป้ายเค ตัวนี้มีป้ายแคใบเดียวนะคะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ ชุนเนียนนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะมาดูเนื้อผ้ารายละเอียดด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ แนะนำสำหรับคนที่สูง 170 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตัดขามาแล้วนะ ให้ดูตำหนิตัวนี้ชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้มีตำหนิจุดเดียวนะคะ ของคนที่รับได้นะคะ ชุดที่รีวิวในวันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 950 นะคะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 10736 นะคะ ตัวนี้วัดจินได้ 29 เป็นงานตรงป้าย ยาวทั้งตัว 35.5 ป้ายขายอยู่ที่ 6.5 นะคะ เป็นรุ่น 511 นะคะ ประเก็นเต็มนะ เรามาดูความยาวรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าบางนะคะ ตัวนี้เนาะสีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ เป็นรุ่น 511 นะ เรามาดูป้ายแคร์นะคะ ตัวนี้สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง 145 ปีนะ ป้ายแคร์จะอยู่ 3 ใบครบเลยนะคะ ตัวนี้ผลิตที่บังคลาเทศนะคะ ตัวนี้เลขกระดุมนะคะ 5098 นะคะ ซึ่งจะตรงกับตรงนี้นะคะ กระดุมเม็ดแรกเนาะ เป้าซิปใช้ได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้ลักษณะผ้าบางนะคะที่ให้ดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว 35 นะคะขอแนะนำสำหรับคนที่สูง 150 ประมาณนี้เนาะใส่ได้นะคะจะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงปลายขาเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 10694 นะคะ ตัวนี้เป็นงานตรงป้ายเอว38 นะคะ ยาวทั้งตัว 39.8 นะ ตัวนี้ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะ ขากำลังพอดีพอดีเลยนะ ลูกค้าหลายคนตามหากันเยอะเลยนะคะ ขาราคาประมาณนี้เนาะ 7.5 ทรงสวยด้วย ตัวนี้จะเป็นป้าย R นะคะประเก็นเต็มนะคะ เรามาดูทั้งตัวกันเลยนะคะ อันนี้คือทั้งตัวนะคะ จะมีตำหนิตรงปลายขานะคะ มีคราบนะคะ เห็นไหมคะ ชี้ให้ดูก็ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะเรามาดู ป้ายแคร์ด้านในกันนะตัวนี้ป้ายแคร์บินนะคะป้ายแคร์บินไปแล้วนะคะไม่มีแล้วเนาะมันขาดแล้วตัวนี้ฉลอง140 ปีนะคะเป็นเป้าซิปใช้ได้ตามปกติเลยนะคะตัวนี้จะมีลักษณะผ้าหนานิ่มผ้ายืดใส่สบายเป็นรุ่น502นะคะสภาพเต็มนะคะเป้าเต็มจะเป็นตะเข็บคู่นะคะเนื้อผ้าสวยนะคะสวยเลยทีเดียวนะต่อไปตัวนี้รหัส10715นะคะตัวนี้ป้ายอยู่ที่36วัดจินได้38นะคะยาวทั้งตัว43ปลายขาอยู่ที่ 8.5 เป็นรุ่น504นะคะประเก็นดำนะเป็นป้าย R ตัวนี้จะมีลักษณะผ้าบางนะคะตัวนี้จะไม่ยืดนะเป็นเป้าซิปนะคะสีดำทั้งตัวเลยนะคะเรามาดูป้ายแคร์ด้านในกันนะคะตัวนี้ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะผลิตที่เม็กซิโกนะคะเลขกระดุมอยู่ที่4002นะคะสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง135 ปีนะคะตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะคะลักษณะเนื้อผ้าบางนะคะเป้าเต็มนะคะนี่คือด้านหลังนะคะแนะนำสำหรับคนที่สูง180ใส่ได้นะคะ178 80ใส่ได้เลยนะคะตัวนี้รหัส10763นะคะวัดจินได้38ยาวทั้งตัว40ตัวนี้จะเป็นขากระบอกตรงนะคะปะกินเต็มนะจะเป็นรุ่น514นะเรามาดู ลักษณะเนื้อผ้าทั้งตัวกันนะคะตัวนี้ด้านหน้านะคะลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะเป็นเป้าซิปด้านหน้าก็จะเป็นงานเฟดนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะเป้าเต็มนะคะเป้าเต็มนะเป็นผ้ายืดนะคะพี่เป็นเป้าซิปนะใช้ได้ตามปกติตัวนี้ผลิตที่โคลอมเบียนะคะตัวนี้เลขกระดุมอยู่ที่4051นะคะตัวนี้ ฉลอง145 ปีนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะนี่ด้านหลังนะคะยาวทั้งตัว40นะสูง170ใส่ได้สบายๆนะคะเป็นผ้ายืดนะคะตัวนี้จะเป็นตะเข็บเดี่ยวนะคะตะเข็บเดี่ยวนะมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้รหัส10822นะคะตัวนี้เป็นเอววัดจินได้38นะคะยาวทั้งตัว 40.8 นะคะปลายขาอยู่ที่9นะคะจะเป็นรุ่น514ประเก็นเต็มนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะทั้งตัวเนาะอันนี้ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะใส่สบายนะเป็นผ้าปกตินะคะผ้าไม่ยืดนะคะเป็นเป้าซิปนะคะใช้ได้ปกติเลยตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะเลขกระดุมอยู่ที่4090นะคะสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง135 ปีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะคะตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะพี่เป็นสี midnight นะไม่มีตำหนินะคะเป็นตะเข็บคู่นะคะตัวนี้เนาะใครชอบตัวนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะตัวนี้รหัส10872นะคะตัวนี้ป้ายอยู่ที่42นะคะวัดจินได้ 39ยาวทั้งตัว 40 ปลายขาอยู่ที่ 8.5 นะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยประเก็นเต็มนะคะ เรามาดูรายละเอียดภาพด้านหน้ากันนะคะ นี้นะคะ อันนี้คือเราถ่ายกล้องสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้แอปหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้กล้องสดเลยนะคะ สินค้าทางร้านเป็นตรงปกทุกตัวเลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนาเข้มนะคะ เนื้อผ้าแน่นมากเลยนะคะ เป็นกระดุมนะคะ กระดุมอยู่ครบประมาณ 6 เม็ดนะ นี่ป้ายแคร์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ เลขกระดุมอยู่ที่ 4032 นะคะ ตัวนี้เลขกระดุมนะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ เป็นสีบลูยีนเข้มด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงบนตัวนี้สมบูรณ์มากนะคะ ตรงปลายขานี้ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ มีตำหนิตัวนี้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ นี่คือเขาตัดขามาแบบนี้นะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้รหัส 11124 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 32 นะคะ วัดจริงได้ 33 นะ ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขาอยู่ที่ 8.2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 505 นะคะ ประเก็นเต็มนะ ตัวนี้เป็นเป้าซิปนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะรายละเอียดด้านหน้า ตัวนี้ลักษณะผ้าไม่หนามากไม่บางมากนะคะ ใส่สบายๆนะคะใส่เที่ยวก็ดีใส่ทำงานได้เลยนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้ผลิตที่เลโซโทนะคะ เลขกระดุม 3405 นะคะ ตัวนี้เนาะจะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีปะไม่มีชุนเนียนนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ในราคา 950 นะคะ ต่อไปรหัส11140 นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ 30 นะคะ วัดจริงได้ 32 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขาอยู่ที่ 9 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 569 ประเก็นเต็มนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ ตัวนี้ผ้ายืดประมาณ 1-2% เท่านั้นนะคะ ใส่สบายๆ ดูด้านหน้ากันนะคะ อันนี้คือสีเนื้อผ้าของตัวนี้นะ ลักษณะผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นเฟดตัวนี้นะคะ ตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ตามสภาพเลยนะ ตัวนี้ผลิตที่ปากีสถานนะคะ ตัวนี้เนาะเลขกระดุมอยู่ที่ 5163 นะคะเป้าซิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป้าซิปใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะรายละเอียดด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นผ้านิ่มมากเลยนะคะ ใส่สบายนะคะ มีหูมี5หูนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 11212 นะคะ ตัวนี้วัดจริงได้ 30 ยาวทั้งตัว 42 ปลายขาอยู่ที่ 9 นะคะ ประเกมเต็มนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะ ลักษณะผ้า ลักษณะผ้าบางนะคะ ไม่บางมากนะคะ เป็นรุ่น 527 นะคะ เป็นขาม้า เป็นเป้าซิปนะคะ ผลิตที่ไชน่านะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านในนะคะ ด้านในกระเป๋าด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น 527 นะ เป็นขาม้า เป็นขาม้านะคะ เป็นตะเข็บเดี่ยวนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม ตัวนี้ยาวทนตัว 42 นะคะ ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง175 ใส่ได้เลยนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ 950 เท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวสีดำกันต่อนะคะ ตัวนี้รหัส 11051 นะคะ ตัวนี้เอววัดจีนได้38ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.7 นะคะประเก็นดำนะคะ เป็นสีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ แต่ว่ายาวมากๆนะคะ ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง 190 หรือว่า 95 ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ มีถลอกตัวนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็มเลยนะ ไม่มีปะไม่มีชุนเนียนนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผลิตที่นิคารากัวนะคะ เลขกระดุม 4460 นะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ เรามาดูเอวเล็กกันนะคะ ตัวนี้รหัส 10563 นะ ป้ายอยู่ที่ 34 วัดจินได้ 32.5 ป้ายขาอยู่ที่ 8.5 ยาวทั้งตัว 39 นะคะประเก็นเต็มนะคะ เรามาดู ลักษณะเนื้อผ้าด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเฟดนะคะ งานเฟดนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ เป็นเป้ากระดุมนะคะ เป้ากระดุมมี 5 เม็ดนะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนี้ป้ายแคบินแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ อันนี้คือตามสภาพการใช้งานนะคะ ปกติมีนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นงานเฟดนะคะ เฟดเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ยาวทั้งตัว 39 สูง 170 ใส่ได้นะคะ สูง 168 ใส่ได้ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตัดขามาแล้วนะ สวยคนละแบบนะคะ ตัวนี้รหัส 10571 นะ วัดจินได้ 30 นะคะ ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขาอยู่ที่ 5.2 นะคะปะเกนหนันนะคะ ตัวนี้เนาะเรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบายขาเล็กนะคะ อันนี้ขอแนะนำสำหรับคนที่ค่อนข้างผอมนะคะ ขาเล็กเนาะ ขอแนะนำนะคะถึงจะใส่ได้หรือผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะ ผู้ชายก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ผลิตที่โคลัมเบีย และกระดุมอยู่ที่ 4051 นะคะ ต้องดูใกล้ๆชัดๆนะคะ ย้ำแสดดำนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ฉลอง 135 ปีนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายเป็นผ้ายืดนะคะ ขาจะเล็ก ตัวนี้จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เป็นทรงแบบนี้เนาะ ยาวทำตัว 39.5 ลักษณะเนื้อผ้านะคะ สภาพเต็มนะคะ ไม่มีปะไม่มีชุนเนียนนะคะ สภาพเต็มเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ สียินนะคะ ตัวนี้รหัส10660นะคะ ป้ายอยู่ที่ 35 วัดจินได้ 33.5 นะคะ ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขาอยู่ที่ 8.2 นะคะ จะเป็นรุ่น 501 ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะสำหรับคนที่ชอบเนื้อผ้าแตะทรายนะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าจะไม่มีตำหนินะคะ เป็นรุ่น 501 นะคะ เป็นทรงคลาสสิกเลยรุ่นที่ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ ป้ายแคร์นะคะ ตัวนี้ผลิตที่เฮียวตินะคะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ 2 จุดนะคะขอบคุณที่รับได้นะคะ ตัวนี้เนาะใครที่อยากได้ตัวนี้ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวทางร้านจะลดในราคาพิเศษให้นะคะ เรามาดูสภาพด้านหลังกันเลยนะคะทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้สีสวยทรงสวยนะคะ สีสวยทรงสวย แล้วก็มีตำหนิตัวนี้เนาะอันนี้ด้านนอกเนาะเมื่อกี้ที่ให้ดูไปเป็นด้านในนะคะนี่ด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ เป้าเต็มนะคะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ต่อไปเรามาดูสียินเข้มทั้งตัวเลยนะคะ สีเสบอทั้งตัว ตัวนี้รหัส10689 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 38 วัดจินได้ 40 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขาอยู่ที่ 9.5 นะคะ เป็นรุ่น 559 ประเก็นเต็มนะคะ เรามาดูเนื้อผ้าด้านหน้าชัดๆกันเลยนะคะ สีตัวนี้จะเป็นสีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ มีตำหนินะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถลอกนิดนึง แล้วก็ปลายขานะคะ ปลายขามีจุดสีนะคะ นิดนึงนะคะ ตรงปลายขา ตัวนี้จะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ เป็นตะเข็บเดียว ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ เป็นเป้าซิปผลิตที่เลเซโทนะคะ เลขกระดุมอยู่ที่ 3405 นะคะ ฉลอง 140 ปีนะ ด้านในสภาพเต็มนะคะ เรามาดูด้านหน้าด้านหลังกันนะคะ ดูด้านหลังกันสีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ เป้าตัวนี้ ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ ไม่เปื่อยนะคะ ไม่เปื่อยเนาะสีเข้มทั้งตัวมี7หูนะคะ เรามาดูสีดำกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้รหัส10380 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจินได้ 36 นะคะยาวทั้งตัว 44 ตัวนี้ขากระบอกตรงนะคะเป็นรุ่น 559 ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่า สีดำจะซีดๆหน่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ ตัวนี้ยาวนะคะ ยาว เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้ผลิตที่โคลอมเบียนะคะ เลขกระดุมอยู่ที่ 5152 นะคะ ฉลอง 145 ปีนะคะ เรามาดูสภาพด้านหลังกันต่อเลยนะคะนี่คือด้านหลังนะคะรายละเอียดด้านหลัง ลักษณะผ้าบางนะคะ เป็นผ้ายืด มีตำหนิตรงนี้1จุดนะคะเนาะเหนือโอเคเลยนะคะ เป้าเต็มเลยนะคะ เป้าเต็มนะ ขอบคุณที่รับได้นะคะตัวนี้เนาะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้รหัส10381นะคะ วัดจริงได้38นะคะ ป้ายก็อยู่ที่38นะยาวทั้งตัว39ปลายขาอยู่ที่ 8.5 นะคะ เป็นรุ่น 513 ปะเกนเต็มนะคะ เรามาดูสภาพด้านหน้ารายละเอียดด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะผ้าบางนะคะ ใส่สบายผ้าไม่ยืดนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้ตัวจริงสวยมาก ป้ายแคร์ตัวนี้ผลิตที่แคนโบเดีย เลขกระดุมอยู่ที่ 3480 นะคะ ตัวนี้สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง 135 ปีนะคะ เรามาดูสภาพด้านหลังกันนะคะ สภาพด้านหลังนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีเข้มทั้งตัวนะคะ ตรงด้านบนนี้จะมีเปื้อนนิดนึงนะคะ แต่มันก็จะมองไม่ค่อยชัดนะ ทำให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ผ้าบางเบาใส่สบายเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตัดขามาแล้วเนาะ ตัดขามาแล้วนะคะ เรามาดูตัวสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะ ตัวนี้รหัส 11274 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจริงได้ 38 นะคะ ตัวนี้ oversize ไป 2 นิ้ว ยาวทั้งตัว 40 ปลายขาอยู่ที่ 8.7 นะคะ จะเป็นรุ่น 569 ประเก็นเต็มนะคะ เรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้า เป็นผ้ายืดนะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ มีตำหนิตัวนี้1จุดนะคะขอบคนที่รับได้นะ ตัวนี้จะเป็นเป้าซิปนะคะ เป้าซิปใช้ได้ตามปกติเลยไม่เสียนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ ตัวนี้เลขกระดุมอยู่ที่ 5152 นะคะ ตัวนี้สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง 140 ปี ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะคะ สีดำสวยมากเลยนะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะ ด้านหลังไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเป็นตะเข็บคู่ตะเข็บเดียวนะคะ ตะเข็บเดียว ตัวนี้ผ้ายืดประมาณ 2-3% นะคะ ใส่สบายนะคะ เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะคะ ในราคา 950 เนาะตัวนี้จะเป็นรหัส 10453 นะคะ วัดจริงได้ 36 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขาอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน Uniqlo นะคะ ตัวนี้เนาะ เรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะคะ เรามาดูสภาพด้านหน้า ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนาแน่นนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นสีดำสนิททั้งตัวเลย ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับคนที่อยากได้สีดำนะคะ ขอแนะนำตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน Uniqlo นะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลย ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้ายแคร์แบบนี้นะ ป้ายแคร์จะมีใบเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิ ซื้อไปใส่สามารถใส่ได้สบายๆเลย ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลย เป็นตะเข็บคู่นะคะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะ รหัส 10982 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอวเสียนะคะ เป็นเอวใหญ่นะคะ เอว46 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขาอยู่ที่ 10.5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Dickies นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์นะคะ Dickies นะ ตัวนี้จะไม่ใช่เป็น Levi's นะคะ ดูด้านหน้านะคะ สภาพด้านหน้า ตัวนี้จะมีลักษณะผ้ายืดใส่สบายนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ เป็นเป้าซิปนะ เรามาดูป้ายแคร์ด้านในกันนะคะ นี่คือป้ายแคร์นะคะ ตัวนี้นะ มีป้ายแคร์นะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ สูง 180 ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ได้สบายๆนะคะ เอวใหญ่ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใส่สบายในราคา 950 นะคะ อย่าลืม